สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ app tab coins นะครับ app tab coins เนี่ยก็คือสามารถเก็บ แต้มแล้วไปแลกเป็น เงินสดได้นะครับ ของผมนะครับจะมี coin อยู่ที่ 3,941 นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2.95 สตางค์นะครับ คือ ภารกิจก็จะมีพวกเล่นเกมนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลด พวก app นะครับ แล้วก็ติ๊กดาวน์โหลดครับ ถ้าเราอยาก รับ coin ไว้ สะสมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ บางแอปก็จะได้ประมาณ 87,984 coin นะครับ แล้วแต่บางแอปนะครับ ก็คือ app tab coins เอาง่ายๆก็คือเป็นแอปที่แบบว่า โหลดแอป เล่นนะครับ โหลดแอปเล่นแบบพวกเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น ก็จะมีพวกเกมนะครับให้เราเลือกมากมาย ก็มีเกมเยอะแยะเลยนะครับ ก็มีกิจกรรม อ๋อ ผมลืมบอกไป เพื่อนๆสามารถล็อกอินได้นะครับ เก็บ แต้ม
ซื้อขายจากที่บ้านได้ทั่วโลก ซื้อขาย Forex สินค้าโภคภัณฑ์ ดัชนี หุ้น และสินทรัพย์ทางการเงินยอดนิยมอื่นๆอีกมากมายด้วยบัญชีเดียว
รอโฆษณา
Mitrade ทำให้การเทรดง่ายขึ้น
เดี๋ยวรอนะครับ โอเค แล้วก็ กาออกได้เลยนะครับ เราก็ได้รับ 200 คอย ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นภารกิจรายวัน ภารกิจอะไรรายวันมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี เล่นเกมมินิ เกมก็จะประมาณ เล่นได้ประมาณสูงสุดได้ 5 ครั้ง แล้วก็จะได้ 100 คอยนะครับ ส่วนเราไม่อยากเล่นเกม เราก็สามารถดูวิดีโอโฆษณาประมาณ 4 ครั้ง ก็จะได้ 200 คอยนะครับ แล้วก็ สำเร็จภารกิจยอดนิยมประมาณ 2 ครั้ง ก็จะได้ 800 คอยนะครับ แล้วก็ภารกิจอื่นๆก็จะมีลองเล่นได้รับเหรียญทองทุกวัน แล้วก็ วงล้อนำโชคนะครับ แล้วก็เชิญเพื่อน แล้วก็โบนัส VIP ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นภารกิจไหนก็กดเลือกได้เลยนะครับ ผมลืมบอกไป เชิญเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเชิญ1คนเพื่อนๆก็จะได้90 บาทนะครับ เพียงเพื่อนๆใส่โค้ดเชิญ นี้เลยนะครับ PWI5NSR นะครับ เพียงเพื่อนๆใส่โค้ด เชิญ ตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้90 บาทนะครับ ก็จะเป็นอันดับ การสะสมคอยนะครับ การเชิญเพื่อน จำนวนการเชิญค่าคอมมิชชั่น ก็มีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็จะจัดอันดับมาให้ เราดูว่า เอ๊ะ คนนี้ได้อันดับที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะครับ กับจำนวนการเชิญ ผมก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ